เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ผมได้ไปเดินและถ่ายรูปบริเวณคลองแสนแสบ ตั้งแต่ท่าเรือนานาเหนือไปจนถึงปากคลองลาดพร้าวระยะทาง 7 กิโลเมตร โดยผมเริ่มจากจุดที่ผมลงเรือ โดยสารในคลองแสนแสบจากท่าเรือประตูน้ำมาขึ้นที่ท่าเรือ นานาเหนือคือท่านี้นะครับ หลังจากขึ้นแล้วผมก็ถ่ายรูปที่ท่าเรือชื่อท่าเรือแล้วก็เดินอ้อมขึ้นไปบนสะพาน จากนั้นก็ข้ามสะพาน มาอีกฝั่งทางด้านทิศใต้ ขณะที่อยู่บนสะพานก็ถ่ายภาพไปยังท่าเรือ นานาเหนือที่ผมขึ้นมาก็มีเรือ รับส่งผู้โดยสารอีกลำหนึ่งเข้ามาเทียบท่าจอดรับส่งผู้โดยสาร และจากนั้นผมก็เดินลงจากสะพานลงมาทางด้านล่าง แล้วก็เดินเลียบคลองแสนแสบไปทางด้านทิศตะวันออก เดินไปเรื่อยๆนะครับ แนวทางเดินก็กว้างประมาณ1 เมตรนะครับ มีสะพานข้าม มีต้นไทรผูกผ้าแดง ทางด้านขวาก็จะเป็นกำแพง มีการเขียนภาพบนกำแพง มีคลองเล็กๆข้ามสะพานไป แล้วก็อ้อมไปทางซ้าย ก่อนจะไปก็ถ่ายภาพคลองเล็กๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ออกไปเดินตามแนวคลอง แล้วก็มาถึง ท่าเรือนานาชาติ ซึ่งอยู่ฝั่งเดียวกับทางที่ผมเดินไปนะครับอยู่ทางด้านทิศใต้ของคลองแสนแสบ ตอนนี้ผมมุ่งหน้าไปทางตะวันออกคลองแสนแสบอยู่ทางด้านซ้ายมือผม ผมก็ถ่ายไปที่เขื่อนเขามีรายละเอียดเขียนเอาไว้รายละเอียดเกี่ยวกับเขื่อนที่ผมเดินอยู่นี้นะครับ ขณะนั้นก็มีเรือโดยสารวิ่งรับส่งผู้โดยสาร เป็นจำนวนหลายเที่ยวค่อนข้างที่จะ มากมายเลยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาเช้า ข้ามสะพานคลองแสนแสบนั้นก็เป็นคลองที่ขุดขึ้นมุ่งหน้าไปทางตะวันออก เพื่อที่จะไปออกแม่น้ำบางปะกง ที่บริเวณ ปากคลองบางขนาด ซึ่งตอนนั้นจะใกล้อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีใช่ไหม ก็เป็นเส้นทางเดินทางขึ้นไปที่ปราจีนบุรี และต่อจากนั้นนะครับก็เข้าไปใน ตรงขึ้นไปเรื่อยๆประมาณเกือบ100 กิโลก็ไปถึงกบินทร์บุรี แล้วก็มี ทางเป็นแม่น้ำสองสายนะครับ เป็นแควสองแควคือแควหนุมานกับแควพระปรงตรงนั้นนะครับเป็นต้นแม่น้ำบางปะกง ผมพายเรือตั้งแต่ตรงต้นแม่น้ำบางปะกงตรงนั้นนะครับมาจนถึงปากอ่าวไทยเลยครับที่เกาะนกเลยครับนะดูได้เลยครับพายเรือทั่วไทยแม่น้ำบางปะกงหลายตอนเลยนะครับ และจากนั้นนะครับเราก็มาถึงท่าเรืออโศก มีสะพานข้าม มีสะพาน มิตรสัมพันธ์2นะครับเราก็เดินลอดใต้สะพานไป ซึ่งแต่เดิมนั้นการไปราชการทางเขมรนั้นก็ใช้คลอง สำโรง ซึ่งคลองสำโรงเป็นคลองเก่าแก่ เป็นคลองธรรมชาติถึงแม้จะขนาน นะครับไม่ได้ตั้งไปทางทิศตะวันตกตะวันออกก็เขาถือว่าเป็นคลองธรรมชาติเพราะสภาพคลองคดไปคดมานะครับ จากนั้นแล้วครับเราก็มาถึงท่าเรือมสวประสานมิตรที่อยู่ฝั่งเดียวกับที่ผมเดินอยู่ นักศึกษาเดินเข้าไปก็ถึงประสานมิตรเลยนะครับ เราคงไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ คลองสำโรงนั้นก็มีประวัติยาวนานเกี่ยวกับการคมนาคม ตั้งแต่สมัยขอมสมัยทวาราวดีนู่นเลยนะครับ คลองแสนแสบเกิดขึ้นมาในภายหลัง คลองแสนแสบนี่ก็เกิดขึ้นมาโดยใช้ผู้คนจากมาลายู ทางด้านใต้อพยพขึ้นมานะครับ แล้วก็มาขุดคลอง ซึ่งในขณะนั้นนะครับข้าราชการคนสำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยาหรือตอนต้นรัตนโกสินทร์นั้นก็นับถือศาสนามุสลิม เราก็เดินไปเรื่อยๆแล้วคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นไทร รากห้อยลงมาเลยนะครับแล้วก็มีรากของ ต้นไม้อื่นห้อยตามลงมาด้วยนะครับก็สะท้อนแสงนะครับเงาเป็นเงาเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงท่าเรืออีเต้าไทย อยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่ฝั่งด้านทิศเหนือ ผมเดินอยู่ทางด้านฝั่งทิศใต้ของคลองแสนแสบ เราก็เดินลอดใต้สะพาน แล้วก็ระวังศีรษะหน่อยเขาเขียนเอาไว้นะครับ ฝั่งตรงข้ามที่สะพานข้ามไปก็คือวัดใหม่ช่องลม คลื่นในคลองแสนแสบกระชอกไปกระชอกมาอยู่ตลอดเวลา ในคลองแสนแสบนั้นผมก็พายเรือนะครับ แต่ช่วงนี้ผมไม่ได้พายเพราะว่าพายไม่ได้ คลื่นมันแรง ช่วงตั้งแต่บริเวณประตูน้ำบางชันไปจนถึงผ่านฟ้าผมไม่ได้พาย ผมไปพายเรือตั้งแต่ประตูน้ำบางชันนู่นไปถึง แม่น้ำบางปะกงเลยนะครับออกไปที่บางขนากเลย ส่วนถึงแม้ผมจะไม่พายผมก็ถ่ายรูป นั่งเรือโดยสารเนี่ยครับแล้วก็ถ่ายรูป ตรงนี้เราก็ถึงด้านหน้าของมัสยิด บ้านดอนไอ้สุเหร่าบ้านดอนนะครับ ผมก็ถ่ายรูปเป็นตอนๆนะครับถ่ายรูปเสร็จก็เห็นบริเวณคลองก็เรียบดีผมก็เลย มาเดินอีกครั้งหนึ่งครับเดินถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งครับ การนั่งเรือถ่ายรูปกับการเดินบนเรือบนบกถ่ายรูปนี่มันก็แตกต่างกันสองตัวเลยนะครับ ภาพที่เห็นก็แตกต่างกัน ท่านที่อยู่ที่ห่างไกลที่ไม่เคยมากรุงเทพไม่เคยมาคลองแสนแสบก็จะได้เห็นนะครับ ตรงนี้ก็จะใกล้ถึงบริเวณท่าเรือฟูเหลาบ้านดอนก็มีภาพถ่ายที่เขียนเอาไว้ให้ภาพวาดบนกำแพงทางด้านขวา ก็ท่าเรือฟูเหลาบ้านดอนเราก็ผ่านไป พื้นทางก็สะอาดเลยนะครับ น้ำในคลองแสนแสบนั้นก็เป็นน้ำที่ เขารักษาระดับเอาไว้เพื่อการเดินเรือ ต่ำกว่านี้ก็ไม่ดีสูงกว่านี้ก็ไม่ได้เพราะเรือมันจะติดหลังคาและคาเรือจะไปติดสะพาน การปรับระดับน้ำในคลองแสนแสบนั้นก็ใช้ระบบประตูน้ำเพราะคลองแสนแสบนั้นไปเชื่อมต่อกับคลองมากมายเลย ทางด้าน ตะวันออกที่ก็เข้าไปสู่คูเมืองกรุงเทพไปติดต่อกับคลองผดุงกรุงเกษมติดต่อคลองโอ่งอ่างแล้วก็มีหลอดเทพธิดาทะลุเข้าไปในคลองหลอดอีกครับ ทางออกมากมาย ส่วนทางด้านทิศตะวันตกนั้นก็เป็นที่รองรับของคลองรังสิตหลายคลองเลย เกือบทุกคลองเลยนะครับ จนถึงคลอง16นะครับ คลอง17ก็ไม่ใช่แล้วนะครับ คลอง17ก็ต่อไปข้างล่าง แต่ถ้าจะดูแนว ของคลองต่อไปนะครับ มันก็จะเป็นแนวที่เชื่อมต่อกับคลองมากมายมหาศาล เราคงพายเรือแล้วก็มีรถจักรยานยนต์จอดอยู่ข้างด้านข้างนะครับ เรามาถึงบริเวณท่าเรือ ชาญอิสระ ท่าเรือทองหล่อก่อนครับแล้วก็ไปท่าเรือชาญอิสระ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่มีการปลูกสร้างอาคารแล้วก็คงจะลุกล้ำนะครับต่อมาก็รื้อถอนออกไป แนวคลองนั้นเดินได้สบายเลยนะครับนี่คือตึกชาญอิสระ บางช่วงก็แคบแต่ก็เดินได้นะครับ ท่าเรือชาญอิสระแล้วก็ถึงวิทยาลัยช่างศิลป์อยู่ทางขวามือเรา เขาเขียนภาพเอาไว้ เป็นศิลปะ ต่อนั้นแล้วลอดใต้สะพาน เป็นสะพานขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วเราก็ถึงสวนป่าเอกมัย ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวนสาธารณะ ขนาดย่อมๆอยู่เหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งฝั่งหน้าทิศตะวันตกทิศตะวันออก มีสะพานสองสะพาน ต่อเนื่องกันไป เขาดัดแปลงเป็นสวนเกษตร เราก็ถ่ายภาพหลายภาพหน่อย จากนั้นเราก็ ลอดใต้สะพานขนาดใหญ่อีกสะพานคือสะพานที่สอง ใต้สะพานก็มีเขียนภาพ มีเรือด่วนโทษครับมีเรือโดยสารวิ่งเป็นจำนวนมากเลยฝักไขว่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการดูแลน้ำในคลองแสนแสบจึงไม่ยากนักเพราะว่ามีระบบถ้ามีระบบประตูระบายน้ำก็ระบายเข้าระบายออกได้ มาถึงตัวนี้ก็มีต้นมะพร้าวนะครับมีลูกแห้งนะเต็มคอเลยนะครับอันนี้น่าอันตรายมากตกลงมานี่เสียชีวิตทันทีเลยนะครับ เวลาผมเดินไปเดินมาผมก็ต้องระวังข้างบนข้างล่างมันเป็นยังไงต้องคอยดูเหมือนกัน ไม่ดูก็อันตราย นะครับผมยังกังวลอยู่เลยหันกลับไปถ่ายอีกนะครับมีทั้งทางมะพร้าวทั้งลูกมะพร้าว ตรงนี้ เจ้าของบ้านนะครับก็ต้องรับผิดชอบนะครับเพราะมันยื่นมาในทางสาธารณะ แต่ในขณะเดียวกันทางเจ้าที่รัฐก็ต้องเข้าไปดูแลด้วย และเราก็เห็นเรือจอด <coughs> อยู่ที่ท่าเรือ ท่าเรือนั่นก็คือท่าเรือโรงเรียนวิจิตรา เราก็ถ่ายภาพเข้าไปใน โรงเรียนวิจิตรวิทยาไม่ใช่วิจิตรานะครับวิจิตรวิทยา เรือยังคงวิ่งอยู่ต่อไปเรื่อยๆข้างหน้านะครับเราจะเห็นสีแสดๆอยู่กลางคลอง เราเข้าไปใกล้ๆที่คืออะไร นะครับ หันกลับไปถ่ายดอกเล็บมือนาง ก็คือประตูน้ำคลองตันเป็นสองบาน เวลาเรือเข้าสวนกันน่ะเขาจะชิดซ้ายชิดขวานะครับ แล้วพอถึงตรงนี้เขาก็ต้องชะลอเขาจะต้องไปในช่องที่มันไปได้นะครับโดยมากก็จะไปตรงช่องทางขวานะครับทางซ้ายนะครับเพราะมันน่าจะสะดวกสบายกว่า เอาละครับเราก็เดินขึ้นไปบนสะพาน แล้วจากนั้นนะครับ เห็นไหมครับเขาไม่ใช้สองช่องนี้เพราะมันมี แง่มุมของทางเดินอยู่เขาก็เข้าตรงช่องนั้นเลยช่องกลางเลยครับนะฮะ ทั้งไปทั้งกลับก็ต้องดูกันนะครับ คนขับเรือเหล่านี้มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญมากนะครับ เราก็ลงมาจากทางด้านของประตูน้ำ แล้วถ่ายภาพไปข้างหน้าหนึ่งภาพจากนั้นก็ถ่ายภาพมาทางด้านประตูน้ำย้อนหลังกลับมา อีกสองสามภาพ แล้วเราก็มุ่งหน้าไปข้างหน้า พอไปข้างหน้าจะเป็นทางสามแยก ทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับก็เป็นคลองหลักของคลอง แสนแสบมุ่งหน้าไปยังทางด้านของวัดศรีบุญเรือง ส่วนทางด้านตรงไปทางด้านขวามือตรงไปนะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าคลองตันใช่ไหมครับตรงนั้นคลองตัน ถ้าตรงไปก็จะไปออกกับคลองพระโขนงไปไม่ไกลแล้วครับประมาณ2 กิโลออกคลองพระโขนงครับตรงวัดมหาบุตร แล้วผมจะท่านก็ติดตามดูแล้วครับการเดินตามคลองประเวศหรือการพายเรือในคลองประเวศ ไปดูได้เลยนะครับผมทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับผมก็ หันกลับไปถ่ายภาพประตูน้ำนิดนึงนะครับเพื่อเห็นระยะแล้วก็เดินขึ้นสะพานข้าม คลองที่ข้ามนี่คือคลองตันนะครับ เดินขึ้นไปคลองตันนะครับ เดินขึ้นไปแล้วก็ไปถ่ายรูปบนสะพานหน่อยนึงครับ ภาพนี้หันกล้องไปทางคลองแสนแสบ ทางด้านขวาก็จะไปวัดศรีบุญเรือง ทางด้านซ้ายก็จะไปสะพานผ่านฟ้าประตูน้ำสะพานผ่านฟ้า ผมหันกล้องกลับมาอันนี้คลองตัน โทษไม่ใช่ครับ คือคลองแสนแสบนะครับนี่ครับ หันกลับมาเป็นคลองตัน อันนี้จะมุ่งหน้าเข้าไปที่ คลองประเวศบุรีรมย์ หรือคลองพระโขนงครับยังไม่ตรงนั้นยังไม่เรียกว่าคลองประเวศเรียกว่าคลองพระโขนงคลองประเวศจะต่อจากคลองพระโขนงไป ตรงนั้นเป็นคลองพระโขนงวัดมหาบุตร เพราะว่าตรงนั้นเป็นคลองเดิมเลยครับคดเคี้ยวมากนะครับ แล้วก็ถ่ายไปทางคลองแสนแสบอีกก็มีเรืออีกลำนะครับโดยสารวิ่งออกมาก็จะมีเรือพวกนี้วิ่งอยู่เจ้าเดียวเลยครับไม่มีคนอื่น เราก็เดินลงสะพาน แล้วก็ถ่ายรูปสิว่ารถไอ้เรือเข้าไปทางไหนอ้าวเข้าไปอีกแล้วนะครับเขาก็ไปเข้าช่องนู้นอีกนะครับ เราก็ถ่ายสะพานนะครับแล้วก็เดินลงไป ตอนนี้เราก็เดินลงไปแนวคลองแสนแสบเหมือนเดิม ถ่ายรูปกลับไปนิดนึง ข้างหน้าก็จะเป็นทางรถไฟ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือ สะพานคลองตัน เนี่ยฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นนะครับเป็นท่าเรือ ขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับยาวเลยนะครับเข้าใจว่าจะเป็นที่ มีคนมีประชาชนมาโดยสารเป็นจำนวนมากเพราะเป็นที่บรรจบของทั้งรถไฟใต้ดินรถไฟบนพื้นรถไฟธรรมดานะครับก็รถไฟด้านบนนะครับ แอร์พอร์ตลิงก์ แล้วก็ทางเรือด้วยแล้วก็มีถนนรถมาด้วยนะครับ ก็มีมัสยิดอยู่ทางด้านขวามือ ผมก็คงเดินไปทางด้านขวามืออยู่ เพราะถ้าอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วถ่ายไปทางตะวันตกเนี่ยมันจะมีภาพค่อนข้างจะชัดหน่อย ตรงนี้ก็ถึงมัสยิดคลองตัน เรือก็ลอดใต้สะพานเข้าไป วิ่งสวนกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับและดูคึกคืนเลย แล้วก็มาถึงท่าเรือรามหนึ่ง ท่าเรือตรงนี้ก็เป็นสถานีรถไฟที่อยู่รถชั่วคราวของ เป็นบริเวณปลายซอย สุขุมวิท 71 มีรถไฟฟ้าอยู่ด้านบนด้วยนะครับ แล้วก็ ที่ท่าเรือโล่งเลยครับเพราะว่าผู้โดยสารลงเรือไปหมดแล้ว ท่าเรือลำหนึ่งนะครับ ส่วนผู้โดยสารที่จะไปทางวัดศรีบุญเรืองก็ไม่ค่อยมีนะครับน้อยนะครับเมื่อเรือจอดแล้วหมดเลยนะครับ ขนคนเข้ากรุงเทพหมดเลย เราก็เดินไปตามทางเรื่อยๆนะครับ ก็สะอาดสะอ้านเลย พอดีรถไฟวิ่งมาผมยังหันหลังกลับไปถ่ายภาพ นั่นคือขบวนรถไฟวิ่งอยู่ ส่วนทางด้านซ้ายมือสุดด้านสุดนั่นก็คือตัวท่าเรือลำหนึ่งที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้เราเดินมาพอดีแล้วก็พบรถไฟแล้วก็ถ่ายภาพไป นะครับเห็นไหมครับว่าการเดินทางเนี่ยถ้าเราไม่รู้เส้นทางเรามัวแต่ขับรถอย่างเดียวเนี่ย การที่เราจะมาจากสนามหลวงมา มารามคำแหงเนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องใหญ่โตใช่ไหมครับ แต่ถ้ารู้เป็นทางนั่งเรือมาครับนะ ค่าโดยสาร20 กว่าบาทเองนะครับ จากผ่านฟ้ามา ผมอายุก็มากแล้วแต่ไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่นะครับแต่มาอายุตอนอายุมากเนี่ยนะครับตอนแก่ๆเนี่ยเดินทั้งอย่างเดียวนะครับ วันนี้ก็เดิน14 กิโลเมตร เดินตั้งแต่นานาเหนือนะครับไปจนถึงวัดศรีบุญเรือง แต่ในคลิปนี้ผมจะทำแค่มาถึงคลองลาดพร้าวเท่านั้นระยะทางแค่7 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ทางด้านขวาก็เป็นสมาคมตระกูล หว่างแห่งประเทศไทย ด้านขวานะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นสะพานของเทพมหานครผมถ่ายลอดช่องเข้าไปช่องกำแพงเข้าไป เห็นตัวอาคารนะครับ แล้วก็เดินตรงต่อไปสะพานทางด้านขวาด้านซ้ายเราไม่ได้ขึ้นไป อันนี้ก็เป็นเขตสวนหลวง มีภาพถ่ายเรียมนะครับอันนี้ก็เป็นค่ายมวย ลูกคลองตัน มีนักมวยที่เป็นแชมป์ระดับ เวทีมาตรฐานจำนวนหลายคนเขาประกาศไว้หน้าค่ายนะครับ ว่าสวยงามเลยนะครับ ยังคงมี เรือวิ่งอยู่เป็นจำนวนมาก ทางก็วิ่งทางเดินก็เดินแบบสะดวกสะดวกทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ แต่ฝั่งนี้จะดีกว่าตัวนี้เป็นคลองเขมร อยู่ฝั่งตรงข้าม คลองนี้จะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก มาบรรจบกับแม่น้ำมันมาจบกับคลองแสนแสบตรงนี้ใช่ไหม ข้างหน้าก็เป็นทางด่วน เราเดินต่อไปเดินได้นิดเดียวแล้วครับไม่ถึง100 เมตรก็จะมีคลองอีกอันนี้ก็คลองเขมรเหมือนกัน นะครับ คลองเขมรนี้ทั้งสองคลองเนี่ยคลองเขมรคลองนี้มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก ก็คือคลองเขมรทั้งสองคลองที่ผมว่าเนี่ยก็คือคลองเดียวกันแต่เดิมก็เป็นคลองเขมร คลองเขมรก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่เมื่อก่อนนี้คนจะไปทางเขมรก็ไปทางเนี้ย ยังไม่ได้ขุดคลองแสนแสบเป็นเรื่องเป็นราวจากคลองตันออกมาก็ไปเขมรทางเนี้ยก็ไปได้ พอขุดคลองแสนแสบปุ๊บคลองเขมรก็เลยเยื้องกันเลยนะครับ เราข้ามคลองเขมรทางด้านทิศตะวันทิศใต้นะครับมุ่งหน้าไปลอดใต้ทางด่วน พื้นที่ก็สำหรับไว้ให้รถขี่รถจักรยานได้แต่แล้วก็จูงแล้วก็เดินนะครับ แล้วก็มีป้ายจำกัดความเร็วของเรือไว้ นะครับเราใกล้ทางด่วนเข้าไปแล้ว ถ่ายรูปมากเลยนะครับให้ท่านได้เห็นเรือวิ่งสวนกันชุ่มฟองฟังเลยนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นโรงสูบน้ำ เป็นโรงสูบน้ำที่เขาสูบน้ำเวลาฝนตกก็สูบระบายออกมาออกไปทางคลองแสนแสบแล้วระบายออกไปทาง แม่น้ำ บางปะกงก็ได้แม่น้ำ เจ้าพระยาก็ได้แล้วจะไปทางไหน คลองเมืองไทยนี่มากมายมหาศาลเลยนะครับ อันนี้ก็มีรูป ตรงข้ามนั่นก็คือคลองลาดพร้าวนะครับคลองลาดพร้าวนั้นก็จะ เป็นคลองที่เข้าไปด้านในตรงๆเข้าไปเลยนะครับ เมื่อกี้สถานีสูบน้ำก็คือสถานีสูบน้ำพระรามเก้านะครับ แล้วคลองลาดพร้าวกับแนวบึงพระรามเก้าก็จะขนานกันไปแต่ไม่ได้เชื่อมต่อกันนะครับคลองลาดพร้าวก็ตรงไปถึงนู่นเลยนะครับไปต่อคลองสองไปออก คูคตและผมก็เดินจากจุดนี้ไปถึงคูคตครับ20 กว่ากิโลเรียบร้อยไปแล้วจากทำคลิปไปแล้วด้วยนะครับ